Talk with Jules จืออยากจะประมาณว่าทำงานแล้วก็เรียนรู้อะไรบางอย่างมา แล้วก็อยากจะมาแชร์ อยากจะมาเมาส์ให้ฟัง วันนี้มีประมาณ 80 สไลด์
เคยเจองานทางด้าน architect ที่หนักหน่วง ต้องแก้ไขเยอะไหม
เคยค่ะ
ต้องไปทะเลาะกับสถาปนิกไหม
ทะเลาะค่ะ
ทะเลาะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อยากรู้ว่ากระบวนการคิดหรือว่าวิธีเริ่มทำงานต่างๆในหนึ่งโปรเจกต์ของพี่จือมีอะไรบ้างอะค่ะ
มีการหา inspiration อย่างละเอียดในการที่จะแบบทำงานแต่ละงานยังไง
คุณจูจะชอบสิ่งของ motif หรืออะไรบางอย่างที่รู้สึกชอบมันมากเลยแบบชอบไม่ไหว
ให้พี่เล่าประสบการณ์ตอนเรียนแบบสั้นๆ พวกผมจะได้เอาไปปรับใช้
เวลาที่คนในทีมเขามีความเห็นไม่ตรงกันนะคะ มีวิธีการปรับจูนพวกเขายังไง
เดิมรุ่นผมเนี่ยมันต้องดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ แต่พักหลังๆมันเราไป shop ให้มันตรงกับแนวความคิด มันต้อง shop หรือว่ามันต้องออกแบบ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะอาจารย์ขอตอบอาจารย์ก่อนนะคะ โอเค วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนนะ
มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาค่ะ เป็นสาขาสถาปัตยกรรมค่ะ
แล้วเราก็พาศิษย์เก่าทั้งหลายนะคะ มาเยี่ยมเยียนคณะเดิมเด้ออะวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรเหมือนกัน แต่ก็พยายามเตรียมพร้อมมาระดับหนึ่งอ่ะไปตามกันค่ะ แอบบอกเขาแล้วยังทำสไลด์ไม่เสร็จเลย Oh my god แต่ก็คิดว่าโอเคแหละ คิดว่าโอเคแหละ
นักศึกษาอันนี้คุณจือนะคะคุณณฐาสุนทรวิเนศนะคะ เป็น Interior Designer เป็น Founder and Managing ของบริษัท Double V Space กรุงเทพมหานคร และตอนนี้ก็มีสาขาของเชียงใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จือนะคะ จือเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจือก็ไปเรียนอยู่ที่มีใครรู้จักโรงเรียนพิงครัตบ้างไหม จือก็อยู่ตรงนั้นตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลจนถึงม.5 นะคะม.6 ก็ไปเรียนต่อที่อเมริกา แล้วก็กลับมาเรียนมหาลัยเนาะชื่อ Raffles Design International College นะคะ ก็จะเป็นมหาลัยดีไซน์ที่มีทั้งแฟชั่น Product Design แล้วก็ Interior Design นะคะ Talk with Jules จริงๆ จืออยากจะประมาณว่าทำงานแล้วก็เรียนรู้อะไรบางอย่างมา แล้วก็อยากจะมาแชร์ อยากจะมาเมาส์ให้ฟัง ก็อยากจะให้ทุกคนสบายๆเนาะวันนี้มีประมาณ 80 สไลด์ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปด้วยกันนะคะ จืออยากจะให้ทุกคน รู้ background ว่าพวกเราทำอะไรบ้างนะคะ พวกเราก็ทำprivate residential นะคะ ก็คือบ้านพักอาศัยให้กับcelebrity กับtop tier ของเมืองไทยนะคะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราได้รางวัลจากนิวยอร์กนะคะ ที่ทุกคนเห็นจะเป็นร้านพิซซ่าร้านเก่า ที่เรามา renovate เป็น ร้านเสื้อผ้าของคนไทยเนี่ยแหละค่ะ ร้านอยู่ที่ ทองหล่อนะคะ ด้านซ้ายเราจะมีบันไดวนเนาะ เราตัดบันไดวนเลย แล้วก็ทำบันไดขึ้นมาใหม่เป็น main feature ของ space เลยนะคะ โปรเจกต์เนี้ยเราอยากจะวาง circulation ใหม่ หมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องให้พนักงานนะคะ lead ลูกค้าเดินขึ้นไปชั้น 2 แต่เรานำเขาด้วย lighting design นะคะ ก็คือเชิญลูกค้าสามารถเดิน flow ได้ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ทุกอณูตารางนิ้วในร้านนี้ก็จะแขวนเสื้อผ้าไว้นะคะ ถ้าเราเห็นเส้นสายนะคะ ต่างๆ มันก็จะเป็นมาจาก geometric shape เนาะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ inspiration มาจากarchitecture ก็คือตึกต่างๆ ที่อยู่ในนิวยอร์กอะไรเงี้ย เราก็บอกเอ้ยมันเท่ดีนะ เพราะว่าเขาขายเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้ายีนนะคะจือเลือกมาก็จะเป็น terrazzo สีเทานะคะ ก็จะทำให้สีของเสื้อผ้ายีนนะคะ pop up ขึ้นมาฝั่งขวานะคะ จะเป็นทางที่จะเดินเข้าไปในที่ลองเสื้อผ้าค่ะ เหมือนก่อนที่เขาจะลองเสื้อผ้า อยากจะให้มีwow display อีกอันนึง เพื่อเขาอาจจะ upsell ได้หรือ up การขายได้ด้วยนะคะ ก็เราทำให้พื้นที่ตายที่อยู่ฝั่งซ้ายอะค่ะ กลายเป็นพื้นที่ขายที่โดดเด่นที่สุด ในร้านนี้นะคะ จะบอกว่าฝ้าเนี่ยต่ำมากๆ น่าจะต่ำที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วก็คือ 1.9 เมตร เราทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเดินเข้าไปใน space แล้วไม่อึดอัด ก็คือเราก็ทำลามิเนตสะท้อนนะคะ ติดอยู่ที่ฝ้าเพื่อให้คนรู้สึกว่ามันมี space หรือว่าหลอกตานิดนึงว่ามันดูมันชะลูดขึ้นไปเนาะดูหลอกตาแต่จริงๆ คือฝ้ามันเท่าเดิมนะคะ ก็คือฝ้าอยู่ที่เมตร90 จริง ๆ ตอนแรกที่คิดไว้ว่าเฮ้ยหรือว่าเราทำเป็น back of house ไปเลย คือหมายถึงว่าลูกค้าไม่ต้องเดินเข้าไปจะได้ไม่ต้อง เหมือนไปสัมผัสความรู้สึกที่มันอึดอัดอะค่ะ แต่ปรากฏว่าร้านเนี้ยอยู่ในทองหล่อเนาะทุกตารางนิ้วคือมีค่าแล้วก็ค่าเช่าอะแพงมากหลายแสน ประเด็นก็คือเราจะต้องสร้างพื้นที่ขายให้มากที่สุดนะคะ ถ้าเราสามารถชูโรง business ให้เขา success ไปได้แปลว่าดีไซน์เราก็จะไปไกล business เขาไม่รอดอะดีไซน์เราก็อาจจะอยู่แค่ปี 2 ปี แต่ถ้าสมมติว่าเราทำให้ business เขารอดด้วยอะดีไซน์เราอาจจะอยู่เป็นถึงเป็น 10 ปีเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะ concern ในตอนเราดีไซน์ด้วย ว่าเราไม่ได้แค่ให้งานเราออกมาสวยอย่างเดียว แต่ว่ามีประโยชน์ด้านอื่นด้วยค่ะ อันนี้ต้องยอมรับว่าบันไดรูปฝั่งขวาเป็นบันไดใหม่นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ทุบเลย เพราะว่ามันมีคานอยู่เนาะ เราก็เลยปู terrazzo ทับไปเลย ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบมันเท่มากๆ ถ่ายรูปแล้วมันเท่มากๆ จืออยากให้มันมีฟอร์มของการ insert กันนะคะ คือสมมติว่าบันไดปกติอะเราก็คงทำเป็นขั้นๆใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยคือจือรู้สึกว่า มันทำลงมาเป็นขั้นแล้ว แล้วไปจนสุดไปเลยอะ ทางฮวงจุ้ยก็คือมันจะไหลเงินจะไหลออก ส่วน usage ของห้องน้ำอะค่ะเขาบอกว่าไม่ได้มีการใช้ห้องน้ำเยอะ ดังนั้นการที่ห้องน้ำเก่าเขามี2 sink อะมันไม่จำเป็นเลย เราก็รวบเป็น sink เดียว แล้วก็ทำให้มันดูเป็น outstanding item ของห้องไปเลยอะค่ะ อันนี้ก็ design by คนข้างบนนะคะ ทีมจะอยู่ข้างหลังนะคะ ปรบมือให้หน่อย <laughs> เป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยเนาะ
ครั้งแรกที่พี่จือได้คอนเซปต์งานมาหนึ่งอันนะคะหรือว่าแบบดีลกับลูกค้าไว้หนึ่งโปรเจกต์อะหนูอยากรู้ว่ากระบวนการคิดหรือว่าวิธีเริ่มทำงานต่างๆในหนึ่งโปรเจกต์ของพี่จือมีอะไรบ้างอะค่ะ
กระบวนการคิดนะคะ จือจะมีการนำเสนอ mood and tone แล้วก็ space planning ก็คือฟังก์ชันต่างๆอะค่ะ ให้ประมาณ 2-3 option นะคะ เพราะถ้าสมมติลูกค้าได้ไปแค่คอนเซปต์เดียวหรือว่า space เดียว เขาจะรู้สึกว่าเขาโดนยัดของค่ะทำเป็น 3 option อย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเห็นว่า direction ของงานอะเป็นยังไง โยนหินถามทางอะค่ะ ว่ามันถูกต้องไหม พอถูกอะค่ะ เราค่อยมาลงรายละเอียดเรื่องฟังก์ชันอีกทีหนึ่ง มันไม่เชิงออกแนวคอนเซปต์เท่าไหร่ค่ะ แต่มันออกแนวว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบไหนมากกว่าค่ะ ตอบคำถามไหมคะ ไม่ได้ฟัง <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เดิมรุ่นผมเนี่ยมันต้องดีไซน์เฟอร์นิเจอร์แต่พักหลังๆมันเราไปช็อป
ช้อปปิ้งค่ะ
ให้มันตรงกับแนวความคิดมันต้องช็อปหรือว่ามันต้องออกแบบ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะอาจารย์ขอตอบอาจารย์ก่อนนะคะ ว่าทำไมสมัยก่อนจะเป็นออกแบบ เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ทำไมเดี๋ยวนี้ถึงเป็นช้อปปิ้งจะมี service เฟอร์นิเจอร์ช้อปปิ้งด้วยค่ะ ความเร็วตอนนี้มันไม่สามารถหรือเราอาจจะทรัพยากรไม่พอขนาดนั้น แต่วันหนึ่งจือก็อยากทำได้เหมือนที่อาจารย์พูดค่ะเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ต่างๆ เราต้องนับถือเขาจริงๆค่ะว่ามันนั่งสบายจริงๆค่ะ เราไม่สามารถทำได้เท่ากับเขาอะค่ะ ดังนั้นการที่เลือกมาไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดเลย แต่ก็เป็นการชูโรงหรือว่าเป็นการ celebrate สิ่งที่มันดีงาม แล้วก็มา collab กันว่าวิงานของเขามาบวกงานของเรา แล้วมันก็เกิดสไตล์ใหม่ๆเกิดขึ้น
อันนี้ขออนุญาตถามนะฮะ
ค่ะ
ในชีวิตการทำงานเนี่ยเคยเจองานทางด้าน architect ที่หนักหน่วงต้องแก้ไขเยอะไหม เคยไหมฮะ
เคยค่ะ
แล้วมีวิธีการบริหารจัดการกับงาน architect ที่มาหลอยถ้วยยังไงต้องแล้วเกี่ยวกับงานระบบกับพวกวิศวะเหรอฮะ มีบ้างไหมฮะ
เกี่ยวกับโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ใช่แล้วงานระบบอื่นนะฮะเป็นต้นว่างานทางสุขาภิบาลหรืองานทางไฟฟ้า
ไม่ติดเลยค่ะ อันนี้เขาฟังเราอยู่แล้ว
ฟังอยู่แล้วใช่ไหม
มี architect ที่ตามใจตามใจคุณจือ แล้วก็ไม่ตามใจเลยค่ะ เขาพยายามลด cost ให้ลูกค้า ถ้าขนาดใหญ่ไปกว่านี้ก็คือ cost เยอะกว่านี้อะไรเงี้ย ก็จะมีการเถียงกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเพื่อการใช้งานที่ long term เนาะ เพราะเรารู้ว่าจริง ๆ มันใช้งานไม่สะดวกแน่นอน สุดท้ายแล้วก็ต้องมาปรับอะไรหน้างานอยู่ดี เพราะว่าเขาไม่ยอมฟังอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ถอยเขาก็ต้องถอยสัก way หนึ่ง แต่จริง ๆ ถ้าเป็น professional ก็คือควรจะถอยกันคนละครึ่ง ก็มาดูว่า solution ตรงกลางเป็นยังไง แต่ไม่ควรจะมีอีโก้ใส่กันว่า อุ๊ยฉันคิดมาแล้วแบบ research มาแบบนี้แล้วมันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น บางทีเราอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้ค่ะ
คือในแต่ละโปรเจกต์อะค่ะที่พี่ออกแบบอะค่ะคือพี่แบบมีการหา inspiration อย่างละเอียดในการที่จะแบบทำงานแต่ละงานยังไงอะค่ะคืออย่างที่พี่บอกว่าแบบการที่เราจะออกแบบอะไรใช่ไหมคะเราก็จะไปดูจากไลฟ์สไตล์เขาอย่างแบบ IG Facebook อะค่ะแต่ว่าแบบคือมันอาจจะต้องมีลึกกว่านั้นนะคะหนูอยากรู้ว่าแบบมันเป็น inspire อะไรของพี่อะ
IG Facebook ยังไม่ลึกเพราะอะไร เพราะเราอาจจะยังไม่ได้วิเคราะห์มากพอว่าอันนั้นมันลึกหรือไม่ลึกค่ะ จริงๆอ่ะเขาสะสม Bearbrick เขาเป็นคนยังไงนะ เขา ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย เขาชอบเดินทาง กระเป๋าเดินทางจะต้องเยอะแน่เลย ห้องเก็บของต้องมีที่เก็บกระเป๋าเดินทาง การที่เรา study คนคนนั้น อันเนี้ยก็คือเชิงลึกแล้วค่ะสำหรับจือ อันนี้คือเรื่องสิ่งที่เราจะต้อง research แล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในชีวิตเขาอะค่ะว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงจริงๆ จือเคยอยู่โปรเจกต์หนึ่งมีห้องหนึ่งในบ้านทำเป็น art studio ก็คือเป็นที่ให้เขาวาดรูป แล้วเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจเลยว่าห้องนี้จะเป็นอะไร จือก็เลยบอกว่าโอเค จือให้เวลา1อาทิตย์กลับไปเขียน activity ที่ตัวเองทำบ่อยที่สุด ผลกลับมาไม่ใช่วาดรูปค่ะ ผลกลับมาคือนวดค่ะ เลยต้องเปลี่ยนห้อง art studio กลายเป็นห้องสปาค่ะอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราอยู่ดีๆ ก็พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะค่ะ ถ้าเราจับถูกจุดนะ ห้องนั้นจะไม่ได้เป็นห้องตายในบ้านค่ะ ห้องนั้นจะเป็นห้องที่เขาใช้เยอะที่สุดในบ้านค่ะ
คุณจูจะชอบ designer piece ชิ้นไหนบ้างหรือว่ามี favorite designer หรือว่าสิ่งของ motif หรืออะไรบางอย่างที่รู้สึกชอบมันมากเลยแบบชอบไม่ไหวอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ชอบไม่ไหว ชอบไม่ไหวหรอ คิดว่าเป็นคนบ้าแจกันมาก เป็นคนบ้าของจานชามช้อนมากเลย แล้วก็แฟนก็จะบ่นว่าซื้ออะไรนักหนา จริงๆอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็น furniture piece หรอก จริง ๆ อะไรที่มัน touch เราอะค่ะ มันได้หมด อันมันอาจจะเป็นเสื้อผ้า มันอาจจะเป็นต่างหู มันอาจจะเป็นจี้ที่แบบเห็นแล้วมันไม่ไหวอ่ะ ก็อันนั้นอ่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะ อย่างเช่นจือเคยทำห้องเซฟให้กับบ้านหลังหนึ่งค่ะ ห้องเซฟนะคะ ไม่ใช่ตู้เซฟนะห้องเซฟ ห้องนิรภัยที่มันมีประตูที่มันมีโค้ดต่างๆเนี่ยค่ะ เดินเข้าไปคือมีกล่องนาฬิกา วางระดับสายตา เพราะเขาชอบนาฬิกามาก แต่ละคนนะคะมันมีสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว crack มันให้ออก ยิ่งรู้จักตัวเองเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขเท่านั้นค่ะ เพราะว่ามันจะเป็น reward สมมติทำโปรเจกต์หนึ่งอุ๊ยไปซื้อจานเป็น reward ตัวเอง สักอันหนึ่งก็จะรู้ว่าอุ๊ยอันนี้ได้มาเพราะโปรเจกต์นี้โอ้มันแบบมันฟูในใจอ่ะ
ค่ะ หนูก็เห็นว่า บริษัทพี่จือมีทีมเวิร์กที่ดีมากค่ะ หนูก็เลยอยากรู้ว่าเวลาที่คนในทีมอะค่ะเขาทำงานร่วมกันแล้วเขามีความเห็นไม่ตรงกันนะคะ มีวิธีการปรับจูนพวกเขายังไงให้พวกเขาแบบเข้ากันได้
มา <laughs> เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วเป็นคำถามที่ตอนแรกจะอยู่ในสไลด์ด้วยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ เอ๊ะ ดราม่าไปหรือเปล่าแล้วก็เอาตัดออกไปค่ะ ในหนึ่งชั้นปีมีกี่คนคะ30 กว่าคนเนาะ คิดว่า 30 กว่าคนสามารถอยู่ในบริษัทหนึ่งด้วยกันได้ไหมคะ ส่ายหัวกันหมดเลย นั่นคือหน้าที่จือค่ะ ที่จะทำให้ 30 คนนั้นน่ะกลมกล่อมได้ยังไง เขาจะต้องทำงานกับใครแล้วคนนั้นจะต้องมี mindset ยังไงกับคนนี้ จือจับทีละคู่เลยค่ะ บางทีเขาเป็นมวยคู่นี้ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันคนนั้นคนนี้ เพราะอะไร เพราะที่นี่มันรวมคนเก่งค่ะ คนเก่งมีอะไรคะ อีโก้ค่ะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จือไม่อยากให้มีเลยคืออีโก้ค่ะ ถ้าคุณมีอีโก้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกสอนไม่ได้หรือคุณคิดว่าคุณเก่งเมื่อไหร่อะนั่นคือจุดจบแล้วนะ คือ you จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยหลังจากนี้ มันมีค่ะ มีจริงๆในทีมจือชอบทำงานกับคนเก่งไงมันอาจจะปฏิเสธยากว่าจืออยากได้เขามาอยู่ใน Double V แต่จือจะบริหารให้เขา respect คนในทีมยังไง มีการโค้ช session one on one ค่ะ ก็คือคุยกับเขาตรงๆเลยว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะทำไม you ถึงต้องเป็นคนก้าวร้าวแบบเนี้ยทำไมต้องแบบด่าทุกคนกราดไปขนาดนี้ เขาบอกว่าปกติเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ต้องอยู่หน้างานคนเดียว แล้วถ้าเขาไม่ด่าช่างก็ไม่ฟัง มันเป็นนิสัยที่เขาติดมาค่ะ แล้วจะถามว่าแล้วในนี้มีใครเป็นช่างบ้าง มีอะไรที่คุณจะต้องพิสูจให้อีกหรอว่าคุณเก่ง คุณมาอยู่ในนี้คุณเก่งแล้ว ทุกคนนับถือแล้วก็เคารพกันและกันแล้ว ไม่ต้องบัฟกัน ไม่ต้องด่าเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองสูงขึ้นจึงเลยถามไปถามว่ามีมุมไหนที่คุณอ่อนโยนบ้าง เขาสระผมให้แฟนอ้ออ้อยเขาบอกเขานวดให้แฟนอะไรเงี้ยจะบอกว่าให้คุณคิดว่า Double V ทุกคนเป็นเหมือนแฟนคุณอะทนุถนอมเขายังไงไม่ต้องถึงขนาดต้องมาสระผมให้พวกเราก็ได้แต่ว่าจริงๆจิตใจคุณมันอ่อนโยนอยู่นะ จริงๆจิตใจคุณอะมันน่าทนุถนอมมากเลยอะเอาตรงนั้นออกมาให้ทุกคนได้สัมผัสหน่อย เพราะว่าด้านนั้นอะไม่จำเป็นต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวค่ะ คุณสามารถเป็นตัวเองนอกบ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีกำแพง ไม่จำเป็นต้องมีเกราะก็ได้ แล้วพออย่างนั้นอะตอนนี้เขาทำอะไรรู้ไหมเขาหุงข้าวให้ทุกคนตอนเช้าค่ะเนี่ยนี่คือการเปิดศักยภาพในแต่ละคน ซึ่งจือทำทีละคนค่ะหนึ่งอาทิตย์จือจะมี coach session ไปเรื่อยๆ ทีละคนค่ะ เพื่อที่จะดูจุดแข็งจุดอ่อน และสิ่งที่เขาจะต้องพัฒนาในแต่ละคน แล้วก็จะมีgroup Coaching ซึ่งจือทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันดีมากก็คือให้แต่ละคนชมพี่คนหนึ่งอะแล้ว 30 คนชมพี่คนหนึ่งอะคิดดูไหมว่าพี่คนนั้นจะใจฟูขนาดไหนวันนั้นพี่เขาจะทำงานได้ดีขนาดไหนแล้วถ้าทุกคนฝึกที่จะชื่นชมกันและกันแล้วไม่เหยียบย่ำกันนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จือรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือการมีศิลปะที่อยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะจึงไม่เคยเห็นเลยว่า solo designer คนไหนที่จะ successful เขาจะต้องมีทีมแต่ถ้าเขาไม่สามารถรักษาทีมได้หรือด่ากราดทีมอยู่ตลอดเวลาเขาไม่สามารถมีทีมที่รักและซื่อสัตย์กับเขาและโตไปกับเขาได้ค่ะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จืออยากจะทำให้ Double V เป็นก็คือคุณมาที่นี่จืออยากเลี้ยงคุณไปจนแก่เลยอะอยู่กันไปยาวๆเลยจือถามว่าอยู่คิดว่าจะอยู่ยาวหรืออยู่สั้นถ้าคิดว่าอยู่สั้นไม่ต้องเข้ามานะเพราะว่าอยากอยู่กันไปนานๆนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้อง develop เรื่องคนนะคะเพราะว่าขนาดคิดว่าในชั้นเรียนอยู่ด้วยกันไม่ได้จือต้องทำให้คนในชั้นเรียน30คนเนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันได้ค่ะอย่างสงบสุขและอย่างสนุกสิ่งหนึ่งก็คือจะต้องสร้างวัฒนธรรมให้มันเกิดขึ้นตอนนี้เราก็มี challenge นะคะแบบว่าออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็ลงขันคนละ100ค่ะคิดดูประมาณลงแค่10คนก็1,000ละถ้าใครได้แคลอรี่มากสุดได้เงินตรงนั้นไปอู้แข่งกันมันมากเที่ยงคืนก็ยังปั่นกันอยู่ <laughs> การทีมเวิร์กมันไม่จำเป็นต้องผ่านงานเท่านั้นนะคะมันอาจจะผ่านกิจกรรมต่างๆงานมันไม่ใช่ทุกอย่างอะช่วยดูแลแล้วก็รักตัวเองคนนี้หน่อยเมตตากับร่างกายคนนี้หน่อยว่ามันจะต้องอยู่กับเราไปอีกนานนะคะถ้าเราแบบไม่ดูแลหรือทนุถนอมตรงนี้ไว้เราอยู่กับสายงานนี้ได้ไม่นานค่ะแล้วเราจะเกลียดอาชีพนี้ไปเลยเพราะว่ามันทำให้เราสุขภาพไม่ดีแล้วก็จิตใจไม่ดีค่ะ
คืออยากให้พี่เล่าประสบการณ์ตอนเรียนแบบสั้นๆพวกผมจะได้เอาไปปรับใช้
ไลฟ์สไตล์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ คือจริงๆอ่ะ บางคนอาจจะคิดงานออกตอนตี 2อ่ะ แต่จือคือเป็นคนที่ตื่นตี 4แล้วก็สามารถส่งงานได้เท่ากับคนอื่นเลย จือก็มีไลฟ์สไตล์ที่อยู่ใน TCDC หรือว่าอยู่ในห้องสมุดอะค่ะ ตลอดเวลาถ้าไม่ได้เรียน แล้วก็3 ทุ่มกลับบ้าน กลับบ้านก็ไปทำงานต่อ คือจืออยู่ในครอบครัวที่ strict มากๆ คือครอบครัวคนจีนนะคะ ครอบครัวคนจีนก็ชอบเรียกกินข้าวตลอดเวลา เราก็ไม่สามารถทำงานหรือโฟกัสงานได้ค่ะ เราก็จะต้องออกไป co-working space หรือว่าไป library หรือไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อในการที่เรามีสมาธิแล้วก็มีไอเดียนะคะ บางคนอาจจะชอบอยู่กับคนเยอะๆ อาจจะไป co-working space ไหม จับกลุ่มกันอยู่กันด้วยกัน อันนี้คือแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเลยค่ะ แต่จือเชื่อว่าการเรียนรู้นอกห้องเรียนอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย การขวนขวายอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ คิดว่าคุณสมบัติของดีไซเนอร์ที่ดีคือช่างสังเกตค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสังเกตมากพอ ว่าดีไซน์ที่ดีแล้วดีไซน์ที่เราชอบอะมันทำมาจากอะไรมันเกิดมาจากอะไรหรือเราจะสร้าง experience อะไรให้กับคนเนี่ยเราก็ต้อง experience อันนั้นก่อนค่ะถ้าคุณไม่เห็นนะคุณไม่มีทางที่จะทำมันได้เพราะคุณไม่รู้ว่ามันเคยเกิดขึ้นหรือว่ามันมีบนโลกนี้แต่ถ้าคุณเห็นมากพอคุณก็จะถูกฝังเข้าไปแล้วแล้วก็ถูกกลั่นกรองคิดว่ามันมีประโยชน์คิดว่ามันใช่คิดว่ามันสวยคิดว่ามันเจ๋งเราก็ implement มันในแบบของเราแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาค่ะอยากให้ทุกคนมี input ใหม่ๆไปคาเฟ่ไปต่างจังหวัดไปเชียงดาวไปอะไรก็ได้ชอบมากชอบมากให้น้องทำกิจกรรมในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ค่ะเรามีหน้าที่ที่เราจะ create หรือมี output ตลอดเวลาแล้วถ้าเรา output ตลอดเวลาเราไม่มี input เลยอ่ะมันไม่มีทางที่เราจะ create อะไรใหม่ๆได้ค่ะฝากไว้นะคะเรียนนอกห้องเรียนก็ได้ค่ะแต่ในห้องเรียนก็ต้องตั้งใจใช่ไหมคะอาจารย์ใช่
อย่างแรกเลยก็ขอบคุณคุณจือมากๆขอบคุณจริงๆค่ะคือขอบคุณเพื่อนๆด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณน้องชายที่
ใช่
ทำให้รู้จักกันใช่แล้วก็
<laughs>
ทำให้ได้ติดต่อกันจนเกิดทอล์กเล็กๆขึ้นมาค่ะ
ความกรุณาจาก
โอ้ยินดีมากๆเลยค่ะยินดีมากๆ
คุณจือในโอกาสต่อไปครับก็พวกเราตบมือให้กับคุณจือหน่อยครับขอบพระคุณครับจากหัวใจพวกเรานะครับ
ผมเชื่อแน่เลยนะเขาจะต้องนึกถึงวันนี้ชีวิตจริงต้องเจอแน่นอนอย่างนี้นะฮะเขาจะนึกถึงคุณจือ
ค่ะ อ๋อ
มีประโยชน์มากมายมหาศาลเนาะ
ดีใจค่ะดีใจ
จริงๆคือ
ค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะที่แบบวันนี้ได้มาเจอน้องๆคือพูดไปประมาณแบบ80กว่าสไลด์แล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันชั่วโมงครึ่งอ่ะมันยาวมากก็ไม่รู้ว่าน้องๆจะเบื่อหรือเปล่าแต่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย